สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านนะคะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตกันที่โปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน รวมไปถึงกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าในแต่ละลีกคู่ไหนลงทำการแข่งขันเวลาไหนกันบ้างค่ะ โปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ลงแข่งขันในสัปดาห์ที่ สี่ กันแล้วนะคะ คืนวันศุกร์นัด Friday Night มีแข่งขันเพียงคู่เดียวเท่านั้นแหละค่ะ วันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูตันทาวน์เปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลา สอง นาฬิกา ในคืนวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลงแข่งขันกันทั้งสิ้น หก คู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตัน จากนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาแข่งขันกัน สี่ คู่นะคะ ได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเปิดบ้านพบกับฟูแล่ม เชลซีพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เบอร์ลี่พบท็อตแนมฮอสเปอร์ และเบรนท์ฟอร์ดจะลงสนามพบกับบอร์นมัธ จากนั้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไบรตันพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คืนวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน สาม คู่นะคะ ยี่สิบ นาฬิกาเนี่ยลงแข่งขัน สอง คู่ด้วยกัน ได้แก่ลิเวอร์พูลที่จะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า คริสตัลพาเลซพบวูฟแฮมตัน และคู่ดึกค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคู่บิ๊กแมตช์นะคะ อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กันที่ลาลีกาสเปนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สี่ คืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน สอง คู่นะคะ ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที กาดิสเปิดบ้านพบกับเบียเรอัล สามนาฬิกาเป็นคิวของอาเมเรียที่จะเปิดบ้านพบกับเซลตาบิโก จากนั้นคืนวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มแข่งขันกันคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ โซเซดาดพบกับกรานาดา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เรอัลมาดริดเปิดบ้านพบกับเคตาเฟ่ ส่วนอาลาเบสกับบาเลนเซียจะลงสนามพบกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สองนาฬิกาเบติสเปิดบ้านพบกับราโยบาเยกาโน คืนวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน สี่ คู่นะคะ เร็วสุดในเวลา สิบเก้านาฬิกา คิโรนาจะเปิดบ้านพบกับลาสพาลมาส ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที มายอร์กาพบกับแอตเลติกบิลเบา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที แอตเลติโกมาดริดพบกับเซบียา และคู่ดึกสุดนะคะ ในเวลา สองนาฬิกา โอซาซูน่าจะพบกับบาร์เซโลนา ไปดูกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สาม กันค่ะ คืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับไฮเดนไฮม์ คืนวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลงแข่งขันกันทั้งสิ้น หก คู่ โดยจะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ห้า คู่ค่ะ เบรเมนพบกับไมน์ศูนย์ห้า สตุตการ์ดเปิดบ้านพบกับไฟบวก โฮฟเฟนไฮม์พบกับโวล์ฟสบวก เลเวอร์คูเซนพบกับดาร์มสตัดท์ และเอาส์บวกพบกับโบคุม จากนั้น ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที มึนเช่นกลัดบักจะลงสนามพบกับบาเยิร์นมิวนิก วันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แฟรงก์เฟิร์ตจะลงสนามพบกับโคโลน และยูเนียนเบอร์ลินจะพบกับไลซิกในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ สาม วันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน สอง คู่นะคะ ซาซูโอโลพบกับเวโรนาในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และโรม่าจะพบกับเอซีมิลานในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แข่งขันกัน สี่ คู่ค่ะ โดยลงเล่นกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สอง คู่นะคะ ได้แก่อูดิเนเซ่ที่จะเปิดบ้านพบกับโฟรซิโนเน่ และโบโลญญาจะพบกับกายารี หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที สอง คู่ค่ะ นาโปลีพบกับลาซิโอ และอตาลันตาจะลงสนามพบกับมอนซา คืนวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีลงแข่งขันกัน สอง คู่นะคะ ได้แก่โตริโนพบกับเจนัว และอินเตอร์มิลานจะลงสนามพบกับฟิออเรนติน่า คู่ดึก หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแข่งขันกัน สอง คู่ค่ะ เลเช่พบกับซาแลนิตาน่า และเอมโปลีพบกับยูเวนตุส ทั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอัปเดตอันดับดาวซัลโว ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี้ได้ ทาง Sportbar News Channel ค่ะ